สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับช่วงของ High School dxd เหมือนอย่างเคยเลยนะครับ ก็ อ่าว่าไงดีอะวันนี้ผมมากับหัวข้อหัวข้อหนึ่งที่ ค่อนข้างที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีคนขอให้ผมทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับหัวข้อของ Balance Breaker นั่นเองครับ Balance Breaker เนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับผมของ Sacred Gear นะครับผมที่ Sacred Gear เนี่ย สามารถที่จะไปถึงจุดจุดนั้นได้จุดจุดของ Balance Breaker ได้ ซึ่งก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วก็เป็นจะถือว่าเป็นท่าต้องห้ามเรียกว่าได้ เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมานั่งคุยกันนะครับผมว่า Balance Breaker เนี่ยมันคืออะไรมันมีรูปแบบอะไรบ้างแล้วก็ Balance Breaker เนี่ยของ Longinus แต่ละชิ้นหรือว่า Sacred Gear ที่ผมได้ยกตัวอย่างมาเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีรูปแบบยังไงนะครับผมแล้วเรามาดูข้อมูลกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่า ในเรื่องราวของ Balance Breaker นะครับถูกอัสเซลเนี่ยอ้างว่า Balance Breaker เนี่ย เปรียบเสมือนกับแมลงครับผมเปรียบเสมือนกับเชื้อร้ายในระบบที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมา ซึ่งเชื้อร้ายหรือว่าแมลงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้โลกนะครับผมเสียสมดุลแล้วก็อาจจะทำให้สมดุลของโลกเนี่ย พังทลายลงมาเลยก็ได้ครับผม มันก็เลยได้รับการตั้งชื่อว่า Balance Breaker นั่นเองครับผมหรือว่าการทำลายสมดุลนั่นเอง Balance Breaker นะครับผมในขั้นต้นเนี่ยถือว่าเป็นอำนาจต้องห้ามครับผมหรือว่าเป็นพลังต้องห้ามโดยสามฝ่ายเลย ทั้งสามฝ่ายเนี่ยเห็นชอบว่าไอ้ Balance Breaker เนี่ยมันเป็นท่าที่ต้องห้ามมากๆเลยครับผมเพราะมันมีความแข็งแกร่งมากเกินไป แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่านะครับ Balance Breaker เนี่ยถือว่าเป็นสถานะสูงสุดในการเปิดใช้งาน Sacred Gear เลยว่าได้อุปกรณ์ Sacred Gear ต่างๆนานานะครับผม Balance Breaker เนี่ยถือว่าเป็นจุดสูงมากๆเลยนะครับผมแทบจะเป็นสูงสุดของ Sacred Gear ชิ้นนั้นเลย แต่ว่าก็จะมี Sacred Gear บางจำพวกนะครับผมที่ Balance Breaker เนี่ย อาจจะเป็นแค่ขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีขั้นต่อๆไปขั้นต่อๆไป อย่างเช่นจำพวกของ Longinus นั่นเองครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผม Balance Breaker เนี่ย มักจะถูกกระตุ้นนะครับผมโดยอารมณ์ที่สูงนะครับผมรวมกับการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณนะครับผมของผู้ที่ครอบครอง ก็จะนำมาถึงเหตุการณ์ที่สามารถใช้งาน Balance Breaker ได้นั่นเอง จากข้อมูลของ Azazel นะครับ Azazel เนี่ยคาดความเป็นไปได้ของ Balance Breaker นะครับผมสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท ก็จะมีทั้ง Balance Breaker ส่วนใหญ่แล้วก็มีทั้ง Species ย่อย แต่ว่า สามารถเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ดังนี้ครับผมก็จะมีแบบที่หนึ่งครับผมก็คือ Crest Size ครับ แบบที่สอง Abyss Size และแบบที่สามครับผม X Size นั่นเองก็จะแบ่งออกเป็น สามจำพวกหลักๆนะครับผมสามประเภทหลักๆนะครับผมสำหรับ Balance Breaker ในส่วนของพลังของ Balance Breaker นะครับ Balance Breaker เนี่ยถือว่าเป็นรูปแบบที่ทรงพลังที่สุดของ Sacred Gear ซึ่งความสามารถต่างๆนานาเนี่ยก็จะเกิดจากความรู้สึกของผู้ที่ครอบครองครับผมว่าจะกระตุ้นการวิวัฒนาการได้จนถึงขั้นไหนนะครับผมยิ่งความรู้สึกรุนแรงเนี่ย ความสามารถนะครับผมก็ยิ่งสูงขึ้น ในตอนที่ใช้ Balance Breaker ครั้งแรกนะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับผมในการที่เปิดใช้งาน Balance Breaker เนี่ยค่อนข้างที่ยากมากๆเลย แต่ว่านะครับผมถ้าหากสามารถเปิดได้แล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยสามารถเรียกใช้งานได้แบบแทบจะทันทีเลยมันเปรียบเสมือนกับการดีดนิ้วเลยทีเดียวครับผมในการเปิดใช้งาน Balance Breaker ในครั้งต่อๆไปเพราะว่ามันง่ายมากๆเลย และช่วงเวลาในการคงอยู่ Balance Breaker นะครับผมก็จะมาจากการฝึกฝนนะครับผมที่เหมาะสม ยิ่งฝึกฝนมากแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยระยะเวลานะครับผมที่สามารถคงอยู่เนี่ยก็จะนานมากขึ้นครับผมเช่นเดียวกับกรณีของวาลี่นะครับผมที่สามารถคงอยู่ Balance Breaker เนี่ยได้แบบนานมากๆเลย ถ้าให้ยกตัวอย่างนะครับผมการรักษา Balance Breaker เนี่ยก็อย่างเช่นตัวของอายูโตะแล้วก็อิเซ ทั้งสองเนี่ยในตอนแรกๆนะครับผมรักษา Balance Breaker ได้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง แต่จากการฝึกฝนอย่างเข้มข้นแล้วนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งของทั้งคู่เนี่ยที่มีมากขึ้น ทำให้นะครับผมทั้งคู่เนี่ยทั้งยูโตะแล้วก็อิเซเนี่ยสามารถคงอยู่ Balance Breaker ไว้ได้นานมากๆเลย ในเรื่องของการรักษา Balance Breaker นะครับผมหรือว่าการคงอยู่ของเวลาเนี่ยมีการเปิดเผยว่านะครับวาลี่ลูซิเฟอร์เนี่ยสามารถคงอยู่ Balance Breaker ของเขาไว้ได้เป็นเวลาถึงหนึ่งเดือนเลยทีเดียวครับผม มันจะมีข้อมูลหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากก็คือข้อมูลที่ Balance Breaker เนี่ยหายไปนั่นเอง มีการค้นพบนะครับว่า Sacred Gear เนี่ยสามารถสูญเสียความสามารถในการใช้งาน Balance Breaker ไปได้ครับ ก็จริงอยู่นะครับผมที่ว่าการเปิดใช้งาน Balance Breaker เนี่ย มันก็จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกยิ่งความรู้สึกรุนแรงความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเนี่ย ก็ยิ่งเปิดใช้งาน Balance Breaker ได้ดีแล้วก็พลังของ Balance Breaker เนี่ยก็ยิ่งทรงพลัง แต่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะหมายถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามครับถ้าหากความรู้สึกของคนคนนั้นเนี่ย เปลี่ยนไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับพลังล่ะ ความสามารถของ Balance Breaker นะครับผมก็จะไปในทางตรงกันข้ามนะครับผมก็คือความสามารถมีผลย้อนกลับนั่นเอง ก็ถ้าให้เปรียบง่ายๆนะครับผม Balance Breaker เนี่ยก็จะมีทั้งสามารถ ปลดล็อกได้เปิดล็อกการใช้งานได้แล้วก็ปิดผนึกความสามารถไปได้เหมือนเหมือนกันครับ ก็ในตอนที่เปิดใช้งาน Balance Breaker นะครับในตอนที่เปิดใช้งาน Balance Breaker ครั้งแรกเลยเนี่ย มันมักจะมีคำพูดนะครับผมหรือว่าบทอะไรต่างๆนานาที่ มันจะออกแนวเท่ๆหน่อยเหมือนกับ Juggernaut ได้เลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในครั้งแรกนะครับผมที่มีการเปิดใช้งาน อย่างเช่นตัวของเดรกนะครับผมแล้วก็อิเซเนี่ยก็จะมีบทบทหนึ่งครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับผมแบบคร่าวๆ Sacred Gear สามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้โดยใช้ความรู้สึกของผู้ใช้เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญ แต่มีขอบเขตและพลังที่แตกต่างกันไป เมื่อความรู้สึกและความปรารถนาของผู้ครอบครองเปลี่ยนแปลงไปไปอย่างมาก จนทำให้กระแสของโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง Sacred Gear ก็จะมาถึงใช่มันคือ Balance Breaker ซึ่งบทของ Balance Breaker เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูแบบฟอร์มต่างๆนะครับผมของ Balance Breaker กัน มาเริ่มจากแบบที่หนึ่งครับผมก็คือ Crest Size Balance Breaker ครับ Crest Size เนี่ยก็เป็นสภาวะปกติครับผมของ Balance Breaker ที่รูปแบบนี้นะครับผมสามารถทำได้ผ่านการเสริมความแข็งแกร่ง แล้วก็เสริมจากประสบการณ์นะครับผมของผู้ใช้ บวกกับการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจนะครับผมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณของผู้ใช้นะครับผมก็จะนำมาสู่สภาวะ Crest Size Balance Breaker ครับผมรูปแบบ Crest Size เนี่ยจะถือได้ว่าเป็นรูปแบบทั่วไปของ Balance Breaker เลยก็ได้ครับ ในรูปแบบของ Crest Size Balance Breaker นะครับผมจะมีรูปแบบย่อยออกมาครับผมก็คือ Subspecial Balance Breaker Subspecial Balance Breaker เนี่ยเป็น Balance Breaker รูปแบบย่อยครับผมที่มีรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากเดิม โดยรูปแบบแล้วก็ความสามารถอื่นๆนะครับผมขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็ความต้องการของผู้ที่ครอบครองครับผมว่าอยากให้ Balance Breaker เนี่ยไปในรูปแบบไหน มันก็จะสามารถกำเนิดรูปแบบย่อยออกมาครับผมซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่ารูปแบบมาตรฐานซะอีกครับผมเนื่องจากที่มันเป็นรูปแบบที่พัฒนาขึ้นมาเนาะวิธีการบรรลุรูปแบบของ Sub-Special Balance Breaker เนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดครับผมเพราะว่าในทั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับบุคลิกภาพ เกี่ยวกับความสามารถของผู้ใช้นั้นๆนะครับผมซึ่งจะสามารถสะท้อนถึงความสามารถที่ Balance Breaker เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ ก็จะมีผู้ใช้บางคนนะครับผมที่สามารถบรรลุรูปแบบของ Sub-Special Balance Breaker ได้ครับผมแล้วก็สามารถเพิ่มทักษะแล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นได้ครับอย่างเช่นโจโฉเงี้ยโจโฉเนี่ยระบุว่าเขาเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบลูกแก้วของเขาเนี่ยให้มีความสามารถแบบใหม่ ดังนั้นเนี่ยรูปแบบนี้นะครับผมก็เลยเกิดขึ้นมาจากความปรารถนาแล้วก็แรงผลักดันนะครับผมจากโจโฉนั่นเองทำให้เกิดทักษะใหม่แล้วก็รูปแบบใหม่ขึ้นมา รูปแบบที่สองครับผมก็คือ Abyss Size Balance Breaker ครับ Abyss Size Balance Breaker เนี่ยเป็นรูปแบบขั้นสูงนะครับผมของ Balance Breaker ซึ่งมานะครับผมจากความปรารถนานะครับผมที่จะพัฒนาตนเองนะครับผมจนสามารถบรรลุรูปแบบนี้ได้ ซึ่งในรูปแบบของ Abyss Size Balance Breaker นะครับผมก็สามารถมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับผม อย่างเช่น Emporio Juggernaut Overdrive ของ Wally เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น Abyss Size Balance Breaker เหมือนเหมือนกันครับ ที่วาลี่นะครับผมสามารถบรรลุรูปแบบนี้ได้เนี่ยก็เนื่องมาจากวาลี่เนี่ยสามารถผนึกผู้ครอบครอง Dividing Gear ในอดีตได้นะครับผมทำให้เกิดรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมของ Abyss Size Balance Breaker นั่นเอง ก็ที่ให้ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของ Abyss Size เนี่ยก็อย่างเช่นตัวของโทบิโอครับ เปลี่ยนแปลงจาก Night Celestial Slash Dog เนี่ยเป็น Perfectus นะครับผมไลคอนนั่นเอง รูปแบบต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Excite Balance Breaker ครับ Excite เนี่ยเป็นรูปแบบ Balance Breaker นะครับผมที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับผม รูปแบบนี้เนี่ยไม่สามารถจัดอันดับได้นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถจัดหมวดหมู่ได้ จัดเป็นรูปแบบที่เกิดจากความปรารถนาของคนนั้นๆนะครับผมเป็นรูปแบบเฉพาะตัวเลยก็ว่าได้ครับ อย่างเช่นที่รู้จักกันก็คือ Illegal Move Triana นะครับผมแล้วก็ Cardinal Crimson Promotion ของ Hyodo Issei ซึ่งเกิดขึ้นจากนำเอาความสามารถของ Evil Peace เนี่ยแล้วก็การโปรโมชั่นเนี่ยมาหลอมรวมเข้ากับตัวของ Sacred Gear ทำให้เกิดรูปแบบอ่า Illegal Move Triana แล้วก็ Cardinal Crimson Promotion ขึ้นมา แล้วก็อีกคนนึงนะครับผมก็คือตัวของซาจิครับก็คือรูปแบบ m e r b o Vitra นั่นเอง เกิดจากการที่ซาจินะครับผมหลอมรวม Sacred Gear ทั้ง สี่ ของวิตราเนี่ยเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันทำให้ซาจิเนี่ยสามารถสร้างรูปแบบ m e r b o Vitra Promotion ได้ครับผมซึ่งเป็น S-Size Balance Breaker แล้วก็อีกคนหนึ่งครับผมก็คือน้องแกสเพอร์ครับผมก็คือ Forbidden Invert Below the Beast นั่นเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในความสามารถที่รู้จักกันดีว่าอยู่ในหมวดของ Excite Balance Breaker นั่นเองครับ ก็ถ้าจะให้กล่าวง่ายๆก็คือ Excite Balance Breaker เนี่ยเป็นรูปแบบที่เกิดจากนั่นแหละครับผมความตั้งใจของเจ้าตัว เป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะเหมือนได้เลยเอาง่ายๆ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับผมก็คือ Counter Balance ครับ Counter Balance เนี่ยรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Phantom Move ครับผมเป็นเวอร์ชั่นของ Artifact Sacred Gear นั่นเอง ซึ่งทำให้พวก Artifact Sacred Gear เนี่ยสามารถเปิดใช้งาน Balance Breaker ได้ และก็ช่วยให้ผู้ใช้นะครับผมสามารถพัฒนา Artifact Sacred Gear ของเขาเนี่ยให้มีความสามารถเพิ่มเติมแล้วก็สามารถใช้งาน Artifact Sacred Gear เนี่ยอย่างเต็มที่ได้ครับผม ก็ในเรื่องของ Balance Breaker เนี่ยก็สามารถปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่มากเหมือนเหมือนกันได้ แต่ว่ามันมีสิ่งที่ตรงกันข้ามอยู่นะครับผมก็คือความเสถียรนั่นเอง ความเสถียรของ Balance Breaker นะครับผมของ Sacred Gear ปกติเนี่ยมันจะมีมากกว่าครับผม แล้วก็มันเนี่ยมีความเสถียรแบบเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านะครับผมสถานะของ Counter Balance นะครับผมสำหรับ Balance Breaker ของ Artifact Sacred Gear เนี่ยมันเป็นสถานะนะครับผมที่ได้มาโดยพลังของผู้ที่ครอบครองครับ ก็คือผู้ใช้เนี่ยต้องใช้พลังของตนเองครับผมเพื่อทำให้ Sacred Gear ของตนเองเนี่ยมีความเสถียรและก็คงที่นั่นเอง ก็จะมานี้นะครับผมสำหรับเรื่องราวของ Balance Breaker นะครับผมแล้วก็รูปแบบต่างๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะพามาดู Balance Breaker ของ Sacred Gear ชิ้นต่างๆกันครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่าหนึ่งในสิบสาม Longinus นะครับผมซะส่วนใหญ่เลย ชิ้นแรกครับผมก็คือ True Longinus ครับผมก็คือ Polar Knight Longinus จักรวาทินนั่นเองสำหรับรูปแบบนี้นะครับผมก็เป็น Sub Special Balance Breaker ของโจโฉครับก็คือจะเป็นการสร้างวงแหวนแห่งแสงนะครับผมแล้วก็ลูกแก้วกลมเจ็ดลูกเนี่ยรอบตัวของโจโฉโดยลูกแก้วแต่ละลูกเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับผมที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างที่สองเนี่ยก็คือของ Zenith Tempest ครับผมก็จะเป็น Forgello de Colori del Arcobaleno Sparenza di Briscola Durio Grace Durio รูปแบบนี้นะครับผมก็จะเป็น Sub Special Balance Breaker นะครับผมของ Zenith Tempest ในรูปแบบนี้นะครับผม Durio เนี่ยจะมีปีกสีทอง สิบสอง ปีกครับผมแล้วก็จะมีรัศมีเนี่ยสี่ดวงนะครับผมเหนือศีรษะของดูริโอซึ่งก็จะมีความสามารถนะครับผมในการสร้างฟองอากาศจำนวนนับไม่ถ้วนครับผมในการดักฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยดูริโอเนี่ยก็จะสามารถควบคุมสภาพอากาศภายในฟองนั้นได้ด้วยนะครับผมทั้งในเรื่องของการโจมตีแล้วก็การสร้างสภาวะต่างๆ ทั้งพายุอากาศเยือกแข็งต่างๆนานาได้ครับ ตัวอย่างที่สามครับผมก็คือของ Annihilation Maker ครับผมก็คือ Banner Slash Jumble Walkie ครับผมเป็น Sub Special Balance Breaker เหมือนเหมือนกันเลย ก็จะเป็นของอ่า Leonardo นั่นเอง ก็ความสามารถนี้นะครับผมจะเป็นการสร้างสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาครับผมสิบตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความสามารถที่สูงมากครับผมก็จะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ แล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปครับ ตัวอย่างที่สี่ครับผมก็คือของ Dimension Loss ครับผมก็คือ Dimension Create เป็นการสร้าง barrier นะครับผมที่มีความแข็งแกร่งมากกว่า Dimension Loss และยังสามารถนะครับผมสร้างอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ barrier ได้มากมายเลยครับ ตัวอย่างที่ห้าครับผมก็คือของ Boosted Gear ครับผมก็คือ Boosted Gear Scale Mail ครับรูปแบบนี้นะครับผมก็เป็นรูปแบบพื้นฐานนะครับผมรูปแบบมาตรฐานของ Balance Breaker เลย ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของเกราะสีแดงนะครับผมที่มีพลังของจักรพรรดิมังกรแดงนั่นเอง ตัวอย่างที่หกครับผมก็คือของ Divine Dividing ครับก็คือ Divine Dividing Scale Mail ก็เป็นรูปแบบมาตรฐานของ Dividing Gear ครับผมก็จะเป็นเกราะสีขาว ซึ่งมีพลังของจักรพรรดิมังกรขาวเนี่ยซึ่งเป็นเกราะที่ค่อนข้างที่สวยงามมากที่ครอบคลุมร่างกายของผู้ใช้ ตัวอย่างที่หกครับผมก็คือของ Regulus Nemea ครับก็คือ Regulus Way Retrorex นั่นเอง ในรูปแบบนี้นะครับผมก็เป็น Sub Special Balance Breaker นะครับผมของ Psy Orc ซึ่งเป็นเกราะสีทองนะครับผมเกราะสิงโตสีทองที่จะครอบคลุมร่างกายของผู้ใช้ ซึ่งจะเสริมความสามารถนะครับผมทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้กับผู้ใช้ ตัวอย่างที่แปดเนี่ยจะเป็นของ Aeon Balor ครับก็คือรูปแบบของ Forbidden Invite Balor the Beast ครับผมก็จะเป็น Excite Balance Breaker ของน้อง Casper นั่นเองก็ทำให้ Casper เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายนะครับผมที่สามารถควบคุมความมืดได้แล้วก็สามารถหยุดเวลาได้นั่นเองครับ ตัวอย่างที่เก้าครับผมก็คือของ Sword Birth ครับก็จะเป็นความสามารถ Sword of Betrayer นั่นเอง ก็จะเป็น Excite Balance Breaker นะครับผมของคิบะยูโตะ ซึ่งทำให้คิบะยูโตะเนี่ยสามารถสร้างดาบนะครับผมดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสามารถทั้งด้านศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ด้านปีศาจนั่นเอง ตัวอย่างที่สิบครับผมก็คือของ Twilight Healing ครับก็จะเป็น Twilight Sense Affection ครับผมจะเป็น Sub Special Balance Breaker ของน้องอาเชียครับ มันเป็นรูปแบบนะครับผมเกราะมังกรสีทองพร้อมกับอัญมณีสีแดงที่ปกคลุมร่างกายของน้องอาเชีย ไม่ทำให้น้องเนี่ยสามารถสร้างสนามพลังนะครับผมที่ครอบคลุมพื้นที่สนามพลังนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับผมในการรักษาที่รุนแรงและก็มหาศาลมากๆสามารถลบความเสียหายและก็สามารถลบการโจมตีได้นั่นเองครับ ตัวอย่างที่สิบเอ็ดครับผมก็คือ Blade Blacksmith ครับผมของคิบะยุโตะแล้วกันนะครับก็จะเป็น Glory Drag Trooper ครับก็จะเป็น Sub Special Balance Breaker ที่ตัวของยูโตะเนี่ยสามารถสร้างอัศวินหุ้มเกราะนะครับผมที่สามารถใช้งานดาบศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับผมซึ่งตัวยูโตะเนี่ยสามารถเรียกอัศวินพวกนี้นะครับผมมาต่อสู้พร้อมกับเขาได้ ตัวตัวอย่างที่สิบสองนะครับผมก็คือ Down Fall Dragon Spear ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น Artifact นะครับผมของ Sacred Gear ก็เป็น Sacred Gear แบบเทียมนั่นแหละอาวุธ Sacred Gear เทียมก็คือ Down Fall Dragon Another Armor ครับ เป็นเกราะ Balance Breaker นี่แหละคล้ายๆกับเกราะของอ่า Boosted Gear แล้วก็ Dividing Gear เลยก็จะเป็นเกราะสีทองนะครับผมที่ครอบคลุมร่างกายของผู้ใช้ในการเพิ่มพลังนะครับผมโดยเกราะนี้เนี่ยก็จะมีพลังของอ่าหนึ่งในห้าราชามังกรอย่างฟาฟเนียนั่นเองครับ ก็ในส่วนของตัวอย่างนะครับผมผมจะยกแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับ Balance Breaker ก็ให้คิดสภาพนะครับผมว่า Balance Breaker เนี่ยมันเป็นรูปแบบสูงสุดของ Sacred Gear นั้นๆนะครับถ้าหากในเรื่องเนี่ยมี Sacred Gear กี่ชิ้น Sacred Gear เหล่านั้นนะครับผมก็มีโอกาสที่จะไปถึงโหมดของ Balance Breaker ได้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยเอามาที่เท่าที่จำเป็นเท่านั้นเอง ก็เหมือนอย่างเคยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนเสริมของ Balance Breaker กันครับ เรื่องที่หนึ่งครับผมปัจจุบันเนี่ยรูปแบบของ Sub Special Balance Breaker เนี่ยมีจำนวนมากกว่า Balance Breaker ปกติซะอีกครับผม เรื่องที่สองครับผมก็คืออิชิบุมิเนี่ยใช้รูปแบบ Balance Breaker นะครับผมมาจาก การเปลี่ยนแปลงร่างนะครับผมของสองอนิเมะก็คือจะมีอนิเมะเรื่อง Dragon Ball ครับผมก็คือรูปแบบของ Super Saiyan อนิเมะเรื่องที่สองครับผมก็คือบังไคนะครับผมของบีทนั่นเอง เรื่องที่สามครับผมชื่อคำว่า Balance Breaker เนี่ยถูกตั้งชื่อนะครับผมเพราะมันมีความเป็นไปได้ว่าความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้โลกเนี่ยเสียสมดุลได้ครับผม ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Balance Breaker ได้นั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อมูลของ Balance Breaker นะครับผม สำหรับใครเนี่ยที่ชอบในหัวข้อนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมสามารถเข้าไปดูว่ามันยังมี Sacred Gear ชิ้นไหนบ้างนะครับผมที่มี Balance Breaker เนาะว่าในเรื่องเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลย ไปทางไหนเนี่ยก็เจอ Balance Breaker ไปทางไหนก็เจอแต่ Balance Breaker นะครับผม Sacred Gear ค่อนข้างที่เยอะมาก ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมว่ามันมีค่อนข้างที่เยอะจริงๆ ก็ในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนที่ข้อมูลผมผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ผมพูดผิดยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรเราเจอกันครับผมบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับเย้